เพชรพนมรุ้งเป็นใครแฟนเพลงรุ่นเก่าคงไม่ถามคำถามนี้เพราะต้องเคยได้ยินเพลงโห่เพลงดังของเขามาแล้วอาทิเช่นเพลงลูกทุ่งเสียงทอง
สีทองมองสวยวิไล แผ่นดินทองเป็นของไทยทำได้เป็นของเรา
เพลงเมื่อฉันขาดเธอ
โอ้ดวงใจยังไรเธอฉันมือคอยหาเฝ้าแต่คิดทุกเวลาเมื่อไรจะมาให้เห็นสักที
ธรรมชาติบ้านนาบางปูหนุ่มนักเพลงเป็นต้นแต่ก็อาจมีหลายคนไม่ทราบถึงประวัติและผลงานของท่านเพชรพนมรุ้งมีชื่อจริงว่านายเจเรภักดีพิพัฒน์เกิดเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2484 บ้านเกิดคืออำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบุตรของนายศิลป์และนางชวนภักดีพิพัฒน์มีพี่น้อง 11 คนเป็นชาย 6 หญิง 5 เข้ามากรุงเทพและสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 จากโรงเรียนสันติราษฎร์บำรุงกรุงเทพมหานครเขาชื่นชอบเพลงแนวโฮแบบฝรั่งมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมซึ่งเพลงแนวโฮได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์ตะวันตกประเภทขี่ม้ายิงปืนเรียกว่าหนังคาวบอยที่มีมาฉายในเมืองไทยในช่วงปี 2500 ซึ่งจะมีเพลงประกอบที่มีเนื้อร้องทำนองที่เราเรียกว่าโฮในภาพยนตร์ด้วยเพลงแนวนี้ทำให้เพชรพนมรุ้งเกิดความสนใจจึงคิดนำมาประยุกต์และดัดแปลงเข้ากับทำนองเพลงลูกทุ่งไทยด้วยความหลงไหลและสนใจในกลิ่นอายของเพลงลูกทุ่งตะวันตกเพชรพนมรุ้งจดจำลีลาการร้องลูกคอแบบฮาร์โมนิกจากศิลปินท่านอื่นๆและยังได้ฝึกหัดเล่นกีตาร์แบนโจจากพี่ชายที่ได้เรียนรู้มาจากนักดนตรีชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาเล่นดนตรีในเมืองไทยด้วยซึ่งในสมัยนั้นเมืองไทยยังไม่ค่อยมีการใช้เครื่องดนตรีสากลแพร่หลายมากนักจากความชื่นชอบเพลงแนวนี้และได้เพียรฝึกฝนเล่นดนตรีเรื่อยมาจึงทำให้เขามีความสามารถในการขับร้องเพลงลูกทุ่งโดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอันโดดเด่นนั่นก็คือการโฮ เพชรพนมรุ้งเข้าวงการครั้งแรกด้วยการมาเป็นนักร้องแนวโฮอยู่ในวงประกายดาวของก้านแก้วสุพรรณอยู่ได้ไม่นานนักก้านแก้วสุพรรณก็แต่งเพลงแนวโฮให้ร้องเป็นเพลงแรกชื่อเพลงว่าทุ่งรักทุ่งร้างตามด้วยเพลงลมครวญนวลจากและเพลงธรรมชาติบ้านนาเมื่อออกจากวงประกายดาวก็ไปอยู่กับวงพิพัฒน์บริบูรณ์ได้ร้องเพลงแนวโฮในยุคนั้นไว้หลายเพลงเหมือนกันเช่นเพลงโฮฮาวายโฮเจ็ดจังหวะเพลงชายพเนจรเป็นต้นต่อมาเพชรพนมรุ้งได้เข้าประกวดร้องเพลงโดยใช้ชื่อและนามสกุลจริงในเวทีงานภูเขาทองวัดสระเกศจนทำให้ครูพยงมุกดาเห็นแววและชื่นชอบในการร้องเพลงแบบโฮที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลังจากนั้นไม่นานผู้คนก็ได้รู้จักชื่อเพชรพนมรุ้งในนามศิลปินเพลงโฮของเมืองไทยผลงานเพลงแรกๆที่ครูพยงมุกดาได้ประพันธ์ให้เช่นเพลงใกล้รุ่งอย่ากลัวเป็นต้นแต่เพลงที่สร้างชื่อให้เพชรพนมรุ้งมากที่สุดคือเพลงเมื่อฉันขาดเธอแต่งโดยชัยชนะบุญโชติ
โอ้ดวงใจยังไรเธ ฉันมือคอยหา
และเพลงลูกทุ่งเสียงทองแต่งโดยครูพยงมุกดา
สีทองมองสวยวิไล แผ่นดินทองเป็นของไทย
ซึ่งเพลงนี้ได้รับรางวัลโล่พระราชทานในงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยครั้งที่ 2 เมื่อปี 2534 ด้วย นอกจากนี้ยังมีผลงานอีกมากมายที่ได้รับความนิยมจากบรรดาแฟนเพลง เช่น ธรรมชาติบ้านนา บางปู หนุ่มนักเพลง ไร้คู่ ค่ำลง โคบานบันเทิง ประกายเดือน ชาวทุ่ง โหหาคู่ ลูกทุ่งพัฒนาเป็นต้น จนทำให้เพชรพนมรุ้งได้รับฉายาว่าราชาเพลงโห่หรือที่เราคุ้นเคยในนามจังโก้ไทยแลนด์ ในปี 2522 เขาได้รวมตัวกับเพื่อนๆ ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเอง ชื่อวงคาวบอยซองเพชรพนมรุ้ง ซึ่งมีสมาชิกประกอบด้วย 1. เพชรพนมรุ้งเล่นแบนโจและเป็นนักร้องนำ 2. ชาญชัยบัวบางสอนเล่นแอคคอร์เดียน 3. ชุมพลศรีนวลเล่นไวโอลิน 4. ยิ่งยวดยันยงสถิตเล่นเมาส์ออร์แกน 5. อรชรอโนชาเป็นนักร้องโห่ฝ่ายหญิง เพชรพนมรุ้งนำวงดนตรีเดินสายรับใช้แฟนเพลงอยู่หลายปี จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งสมาชิกวงต่างมีภาระมีเงื่อนไขส่วนตัว จึงต้องเลิกวงแยกย้ายกันไป แต่ตัวเพชรพนมรุ้งและอรชรอโนชายังรับเชิญไปร้องตามงานทั่วไปตลอดมา บางครั้งก็รับเชิญไปร้องคู่ บางครั้งก็ร้องเดี่ยว แล้วแต่เจ้าภาพกำหนด บางครั้งก็ได้รับเชิญให้ไปร้องทั้งวงก็มี เพชรพนมรุ้งยังได้มีโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์เสน่ห์บางกอกกับพระเอกนักเพลงพรพิรม และมีงานโชว์ตัวนอกสถานที่ตามต่างจังหวัดในรูปแบบผจญภัย อย่างเช่นออกโชว์ตัวบนเรือแพรวมไปถึงการเดินป่าชมธรรมชาติ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของศิลปินผู้นี้นอกเหนือไปจากการวางตัวสมถะพออยู่พอกินไม่ฟุ้งเฟ้อกระทั่งเกิดสงครามเวียดนาม เพชรพนมรุ้งจึงได้ไปขุดทองอยู่ในแคมป์ GI ที่โคราชนานปี จากนั้นก็มารับแสดงตามคลับในกรุงเทพจนถูกกำธรทัพคันไลชวนให้ไปเล่นหนังเรื่องทายาทป๋องแปงกับพระเอกดังสมบัติเมธานีในปี 2539 เพชรพนมรุ้งนับเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่มีแนวการร้องที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะการนำทำนองเพลงของตะวันตกมาประยุกต์ให้เข้ากับคำร้องเนื้อร้องที่เป็นภาษาไทยได้อย่างลงตัว จนทำให้เพลงในแนวนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ฟังในประเทศไทย ในปี 2509 เขาได้รับเหรียญพระราชทานสังคีตมงคลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และในปี 2534 ได้รับพระราชทานเพลงดีเด่นจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยภาค 2 จากเพลงลูกทุ่งเสียงทอง ซึ่งประพันธ์โดยครูพยงมุกดา นายเจเรภักดีพิพัฒน์หรือเพชรพนมรุ้งจึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช 2556 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม ปี 2561 เพชรพนมรุ้งนักร้องดังผู้ได้รับฉายาว่าราชาเพลงโห่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ย่านประชานุกูลด้วยอาการหายใจไม่ออกแพทย์ตรวจพบว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้นแต่ทำบายพาสได้แค่2เส้นวันรุ่งขึ้นได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ย่านประชาชื่นเพื่อทำบายพาสเส้นหัวใจ3เส้นวันที่12พฤษภาคมปี2561อาการของเขาก็ทรุดหนักต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ICU และอยู่ในนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งวันที่23พฤษภาคมได้ส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรีแต่นักร้องดังก็มีภาวะปอดติดเชื้อและน้ำท่วมปอดแพทย์ได้ทำการรักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อและทำการฟอกไตเพื่อช่วยยื้อชีวิตอย่างเต็มที่ทางด้านชมรมนักร้องนักดนตรีเชียงใหม่และชมรมศิลปินล้านนาเมื่อทราบข่าวร้ายว่านักร้องศิลปินแขนงเดียวกันที่เป็นตำนานเป็นไอดอลของตนเจ็บป่วยหนักก็ได้หาทางช่วยเหลือด่วนโดยจัดงานคอนเสิร์ตที่ชื่อว่าคาวบอยและศิลปินเชียงใหม่ส่งใจถึงเพชรพนมรุ้งโดยงานจะมีขึ้นในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2561 ที่ร้านไม้เมืองมีโชคพลาซ่านักร้องที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันก็มีวงไม้เมืองศิลปินบลูแกรสบอยวงคาวบอยแบนโจวงเชียงใหม่คาวบอยตุ๋ยแบนโจเอกตะเกียงน้องปติญญาเป็นต้น
อย่างไรก็ตาม
วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 2511 นักร้องดังก็มีภาวะปอดติดเชื้อและน้ำท่วมปอดแพทย์ก็ทำการรักษาด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อและทำการฟอกไตเพื่อช่วยยื้อชีวิตอย่างเต็มที่แต่อาการป่วยของเพชรพนมรุ้งหนักหนาสาหัสเหลือเกินจนในที่สุดท่านก็จากไปด้วยอาการสงบในวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2561 เวลา 16:15 น.ในวัย 79 ปีโดยแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากภาวะการหายใจล้มเหลวเป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะถึงวันจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2511 เพียง 5 วันด้วยเหตุนี้การจัดงานคอนเสิร์ตคาวบอยและศิลปินเชียงใหม่ส่งใจถึงเพชรพนมรุ้งที่ร้านไม้เมืองมีโชคพลาซ่าในวันที่ 17 มิถุนายนจึงไม่ได้ยกเลิกแต่เปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ตรวมศิลปินเชียงใหม่ร่วมแสดงความอาลัยแทนในวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2511 1 วันหลังจากเพชรพนมรุ้งเสียชีวิตได้มีข่าวเพื่อนศิลปินร่วมพิธีรดน้ำศพเพชรพนมรุ้งราชาเพลงโฮเวลา 11:30 น.วันที่ 13 มิถุนายนนายกสินันท์ภักดีพิพัฒน์บุตรชายของนายเจเรภักดีพิพัฒน์หรือเพชรพนมรุ้งได้นำร่างไร้วิญญาณของบิดามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาอเนกประสงค์วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยมีเพื่อนศิลปินมาร่วมพิธีกันมากมายเช่นชัยชนะบุญโชติศิลปินแห่งชาติชลธีธานทองศิลปินแห่งชาติอรชรอโนไทยนักร้องลูกทุ่งหญิงคู่ขวัญคู่โห่ของเพชรพนมรุ้งรวมไปถึงแดนบุรีรัมย์ดาวใจไพจิตรรุ่งเพชรแหลมสิงห์กังวานไพรลูกเพชรจอมขวัญกัลยาภาวนาชบาไพรและศิลปินอีกจำนวนมากโดยมีนางระพีพันธ์ภักดีพิพัฒน์ภรรยาคู่ใจของราชาเพลงโฮ และหลานๆคอยให้การต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีนักดนตรีที่เคยร่วมงานกับเพชรพนมรุ้งมาสีไวโอลินและเป่าขลุ่ยข้างๆเพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ตายด้วยโดยมีพิธีฌาปนกิจณเมรุวัดไร่ขิงพระอารามหลวงในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2511 เวลา 17:30 น.เป็นอีกหนึ่งตำนานเพลงที่คอเพลงเมืองไทยจารึกชื่อและผลงานของท่านไว้ในดวงใจตราบนานเท่านาน